สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปทำนายนะคะ ว่าในเดือนกรกฎานะคะ แต่ละราศีจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยราศีแรกก็คือราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุน และราศีกรกฎนะคะ เรามาดูกันก่อนเลยในส่วนของราศีเมษนะคะ ราศีเมษในเดือนกรกฎานะคะ มองว่าในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการใช้เงินนะคะ มีในเรื่องของว่าการเอาเงินไปใช้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหา การขึ้นศาลในเรื่องของการใช้เงิน การเจรจาต่อรอง การใช้หนังสือสัญญาอะไรต่างๆ ก็ได้ด้วยนะคะ ก็มีโอกาสที่ว่าจะใช้ระยะเวลานะคะ คือหมายถึงว่าอาจจะเสียเงินแล้วก็ใช้ระยะเวลาในเรื่องของผลที่จะออกอะค่ะ จะไม่ใช่ง่ายๆ เหมือนเวลาที่ว่าเรามี3ศาลใช่ไหมคะ ชั้นต้น ชั้นอุทธรณ์ ชั้นฎีกาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ คือเหมือนกับว่าเราตัดสินใจที่จะใช้เงิน มันก็จะใช้เวลาในกระบวนการคิด ในกระบวนการของผลที่จะออกมาค่ะ ในส่วนของ การงานนะคะของชาวราศีเมษนะคะ การงานก็คือมองว่า สามารถที่จะทำงานเก็บเงินได้นะคะ ในเรื่องของงานอาจจะเป็นเงินที่ว่างานที่ว่าคอยรับเงิน คอยเก็บเงิน คอยเก็บเพชร เก็บพลอยอะไรต่างๆ ก็ได้ด้วยนะคะ รวมถึงเป็นในเรื่องของการหวงแหนในเรื่องของงานที่ทำ การไม่ปล่อยวางในเรื่องของงานก็ได้ด้วย เพราะงานมันอาจจะนำในส่วนของเรื่องเงินเรื่องทองให้กับคุณได้ด้วยนะคะ ค่ะ ในส่วนของความรักนะคะ ความรักเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่ว่า การที่ เราสามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องของความรักได้สำหรับท่านที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ คุณกำดาบทั้งหมด 3 ดาบเนาะ อีก 2 ดาบปล่อยวาง ดังนั้นบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือมันหนัก คุณก็ปล่อยวางในเรื่องของความรักเท่านั้นเองอะค่ะ หลังจากนั้นชีวิตก็สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้นะคะ อันนี้เขาก็เป็นชัยชนะ เป็นความหวงแหนได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีนะคะ เพิ่งมองว่าตอนนี้คุณก็ยังแบบบริหารจัดการงานในสิ่งของคุณนะคะ คุณยังไม่ปล่อยวางในเรื่องของความรักหรือสิ่งที่ว่าคุณยึดถือนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะมีความรักครั้งใหม่ เพิ่งว่าคุณก็ยัง เก็บความรักครั้งเก่าไว้อะค่ะ ดังนั้นคุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเริ่มต้นหรือว่ามีอะไรกับใครหรือว่าที่จะแบบมีความสัมพันธ์กับใครง่ายๆนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเนี่ยเห็นไหมไพ่อยากบอกว่าในเรื่องของอะไรที่เราเสียไป เราไม่มี ไม่ได้อย่างนั้นนะคะ รวมถึงก็คือว่าเสียความรู้สึกหกล้มหรืออะไรต่างๆ ให้ปล่อยมันไปนะคะ ในเมื่อมันล้ม ในเมื่อมันพลาดผิดหวัง แต่มันก็ยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ ขอแค่คุณมีความตั้งใจ มันก็ยังมีหนทางเดินได้นะคะ จริงๆเพิ่งถามว่าใบสุดท้ายนี้เป็นเรื่องของโชคลาภเนาะ เขาเรียกว่าดวงของคุณนะคะ เป็นลักษณะเหมือนกับว่าค่อยๆเติบโตทุกอย่างจะเป็นว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นในเรื่องของชีวิตแล้วก็วัฏจักรนะคะดังนั้นขอแค่คุณทำดีนะคะตั้งใจทำดีมันก็จะส่งผลให้คุณนะคะมีการเติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆนะคะ ค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของ ราศีพฤษภนะคะ ค่ะราศีพฤษภนะคะในเรื่องของ การงานนะคะการเงินก่อนเนาะการเงินของคุณว้าวได้เดอะซันเลยค่ะดังนั้นจริงๆเพิ่งมองว่าเดือนกรกฎานะคะเป็นเดือนที่การเงินของคุณออกมาดีนะคะ มีช่องทางมีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตนะคะคุณหลั่นล้าเลยด้วยซ้ำค่ะดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีของชาวราศีพฤษภนะคะในเดือนกรกฎาคมในเรื่องของการงานนะคะมองว่าเป็นการช่วยเหลือแบ่งปันกันมีการได้รับมอบหมายงานจากผู้ใหญ่ได้ด้วยหรืออาจจะได้ตำแหน่งได้โชคได้ลาภหรือได้ผลงานอะไรต่างๆได้ด้วยนะคะคือหมายถึงว่า เขามองว่าคุณเป็นคนสำคัญมองว่าน่าจะช่วยเหลือแบ่งปันในเรื่องของส่วนแบ่งอะไรต่างๆของคุณนะคะดังนั้นเพิ่งมองว่าการงานราศีพฤษภออกมาดีนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ ความรักของคุณนะคะสำหรับท่านที่มีคนรักอยู่แล้วอะค่ะตอนนี้คุณก็มีความสุขในส่วนของความรักของคุณมันเหมือนว่าก็ ความสัมพันธ์มันก็คือเหมือนเดิมอะค่ะใช้ชีวิตยังไงก็คือหมุนไปหมุนมาอย่างนั้นนะคะเรื่อยๆแต่คุณก็มีความสุขนะคะแล้วก็มีความรื่นเริงให้กับความรักค่ะสำหรับท่านที่ ยังไม่มีคนรักนะคะเพิ่งมองว่าอาจจะต้องไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาถึงจะมีโอกาสเจอคนรักได้ค่ะ แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าคุณเนี่ยต้องเก็บเงินเก็บทองไว้บ้างนะเก็บของกินเก็บของใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นในช่วงของการที่ว่าคุณกำลังแบบว่ามองเอ๊ะจะหาอะไรทำเพิ่มดีอย่างนั้นได้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีเงินมีทองค่ะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไร ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะชาวราศีพฤษภในเดือนกรกฎานี้ มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะชนะคุณจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะแล้วก็คือจะมีในส่วนของความเข้มแข็งคือให้เราเข้มแข็งเหมือนวัวกระทิงเห็นไหมคะ พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยแล้วเราก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะเพราะอันนี้แปลว่าไพ่ศัตรูพ่ายแพ้นะคะ ค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของ ชาวราศีเมถุนนะคะในเดือนกรกฎาคม ค่ะชาวราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคมนะคะ เพิ่งมองว่า ในส่วนของการเงินนะคะ การเงินจริงๆเพิ่งมองไพ่ใบนี้แตกต่างจากไพ่ชุดอื่นเนาะถ้า5ไม้ชุดอื่นมันจะเป็นไม้ตีกันนะคะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นการผสมผสานนะคะมองว่าและประเด็นว่าใบสุดท้ายมันดันเป็นคู่รักพอดีอ่ะเพิ่งจะตีเป็นคู่รักก็ยังได้เลยเนี่ยนะคะเพิ่งมองว่าเป็นการช่วยเหลือกันแล้วกันนะคะในเรื่องของการทำงานหาเงิน มีลู่ทางในเรื่องของการหางานหลายช่องทางนะคะรวมถึงมีงานหลักที่คุณทำอยู่แล้วทีนี้คือในเรื่องของเงินบางครั้งมันอาจจะยังอยู่ในกรอบบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะลองดูว่าเอ๊ะนอกจากอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆมองกันและกันคิดดูว่าคุณจะทำอะไรในเรื่องของการหาเงินเพิ่มทำงานหาเงินเพิ่มนะคะประมาณนั้น ค่ะชาวราศีเมถุนในเรื่องของโอเคนะการงานนะคะคุณมีประสิทธิภาพนะคะคุณมีความรู้มีวิชานะคะแล้วก็มีลูกเล่นหลายๆอย่างในเรื่องของการคุยเจรจาต่อรองต่างๆนะคะดังนั้นมองว่าในเรื่องของ การงานของชาวราศีเมถุนนะคะก็คือว่าออกมาดีจัดการงานได้นะคะ ค่ะในเรื่องของความรักนะคะ ความรักสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วอะค่ะเพิ่งมองว่ามันอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่ว่าหมุนไปหมุนมาระวังในเรื่องของการแบ่งปันเหมือนกันแบ่งปันความรักไปให้คนอื่นแล้วก็ความไม่มั่นคงหรือบางครั้งตัวเขาอยู่กับเราแต่ว่าใจเขาอยู่กับคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีในเรื่องของส่วนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะแต่เพิ่งมองว่าคุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้นะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีอะค่ะเพิ่งมองว่าตอนนี้คุณอาจจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานหาเงินหมุนเงินต่างๆมากกว่านะคะในเรื่องของความรักจริงๆคุณก็อยากจะมีเนาะแต่ทีนี้อาจจะมีคนมาให้คุณเลือก2คนก็ได้นะคุณก็เลยยังลังเลไม่รู้จะเลือกใครนะคะ สำหรับ ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่ามันจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้โชคลาภหรือแม้แต่การทำงานการหาเงินต่างๆมันจะต้องมีความกระตือรือร้นมีความขยันแข็งนะคะเพื่อแล้วก็มีในส่วนของความคิด ไปข้างหน้าเรื่อยๆอะค่ะจะทำให้คุณนะคะมีโอกาสเจริญเติบโตได้นะคะ ส่วนไพ่ยังบอกอะไรไพ่บอกไม่ใช่อันนี้จะเป็นในเรื่องของโชคลาภโชคลาภของคุณเพิ่งมองว่าถ้าได้ก็ได้จากคนรักเนาะได้จากคู่ครองเขาจะคอยช่วยส่งเสริมแล้วก็ดูแลคุณดวงหนุนคุณได้ด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของราศีกรกฎค่ะ ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ว้ายดูสิ ค่ะชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ามีโอกาสมีลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆนะคะ มีคนหยิบยื่นมีคนให้นะคะ ดังนั้นถ้าคุณรับก็โอเค แต่ถ้าคุณไม่รับเมฆมันก็หายไปใช่ไหมมือที่ยืดนะคะ ดังนั้นก็คือว่าไม่ว่าจะมีลู่ทางมีใครมาเสนอลองพิจารณาดูดีๆนะคะ อาจจะเป็นช่องทางใหม่ในเรื่องของการหาเงินหรือในการได้รับเงินได้ค่ะ ในส่วนของการงานนะคะ เพิ่งมองว่าชาวราศีกรกฎนะคะคุณสามารถทำงานติดต่อกับต่างประเทศได้ดีลกับชาวต่างชาติได้นะคะ แล้วก็ใช้ในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการเขียนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการศึกษาต่างๆได้ คือมีโอกาสไปต่างประเทศได้นะ เพื่อให้ได้เงินได้ทองนะคะ ค่อนข้างจะชัด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าอันนี้คือหนึ่งไม้โอกาสถูกต้องปะ The world ก็โลกนะคะ และแถมมีในเรื่องของไพ่อยากบอกอะไรเป็นในเรื่องของการเดินทางไม้ด้วยดังนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎเพิ่งมองว่าถ้าคุณจะไปต่างประเทศไปเรียนไปศึกษาต่อได้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้คือคุณอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของว่าความอ่อนโยน ความมีในใจ ในเรื่องของการพูดคุยอะไรติดต่อต่างๆคือแล้วก็ต้องมีในเรื่องของการเพิ่มความมั่นใจเพราะอะไรไหมคะเพราะว่ามันมีแต่ไม้มีแต่ไฟพอมีแต่ไฟก็คือมีแต่แรงไฟว่าอยากจะทำอยากจะลุยอยากจะอะไรแต่เนี้ยเราก็ต้องเพิ่มความอ่อนโยนอ่อนหวานเข้าไปด้วยนะคะ ทีนี้คือความรักนะคะความรักก็คือในเดือนกรกฎานี้โอ้แล้วก็ชาวราศีกรกฎพอดีเลยเนาะก็ของคุณนะคะเพิ่งมองว่าคุณเป็นคนที่บริหารจัดการความรักได้นะคะท่านที่มีคนรักอยู่แล้ว แล้วก็สามารถที่จะเป็นแสงสว่างให้กับคนรักได้ให้กับครอบครัวได้มองว่าความรักสมบูรณ์เนาะแม้บางครั้งคุณอาจจะมีอะไรแอบซ่อนเล็กๆน้อยๆบ้างเท่านั้นเองนะคะแต่มันก็คุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการทุกอย่างได้ค่ะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีนะคะเพิ่งมองว่าทำตัวให้โดดเด่นทำตัวให้สวยสง่าแล้วก็ให้พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะแบบว่าหาคนนะคะคุณก็จะสามารถที่จะเปิดใจเปิดตัวแล้วก็มีโอกาสเจอคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าเห็นไหมคะ คุณต้องลุยมีคนมีโอกาสเจอคนรักได้เหมือนกันนะเพราะเห็นไหมคุณชำเลืองมองเขาคุณอยู่เฉยๆคุณเป็นคนที่โดดเด่นสวยนะคะ มีเสน่ห์ทีนี้คุณเห็นไหมอัศวินจะมาหาคุณนะแปลว่าคุณมีโอกาสที่ว่าจะเจอคนมาหาก็ได้ด้วยหรือว่าเจอคนที่ว่า ชอบคุณมาลุยมาจีบได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงถ้าเป็นในส่วนของตัวคุณผึ้งก็มองว่าคุณมีโอกาสที่จะเดินทาง มีโอกาสที่จะแบบว่ามีความคิดที่ก้าวกระโดดทำนู่นทำนี่ได้ด้วยนะคะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าในส่วนของตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เก็บสะสมเงินเก่งนะคะ หรือถ้าใครยังไม่เก็บสะสมเงิน ให้แนะนำให้เก็บเลย มันจะเป็นตัวช่วยหนุนเงินทองของคุณเห็นไหมคะ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์มีเงินมีทองนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามในส่วนของคลิปนะคะ แล้วก็เพจดูดวงผึ้งน้อยด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษ พฤษภ เมถุน แล้วก็กรกฎนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในส่วนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ